สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ แล้วก็การวางแผนระยะยาว โดยเนื้อหาของเราในวันนี้มาจากดรชลธิชาธรรมวินยูค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมธุรกิจบางแห่งถึงเติบโตเอาๆ ในขณะที่บางแห่งกลับไปไม่รอด อะไรคือความแตกต่างกันแน่ นี่เป็นคำถามสำคัญที่ผู้นำธุรกิจทุกคนต้องหาคำตอบให้ได้เลยค่ะ คำตอบของเรื่องนี้จริง ๆ แล้วมันลึกซึ้งกว่าการมีแค่ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ ความแตกต่างที่แท้จริง มันอยู่ที่การมีกลยุทธ์ที่ทรงพลัง ชัดเจน และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องนำไปปฏิบัติได้จริงค่ะ และนี่คือภาพรวมของสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลยว่าการวางแผนกลยุทธ์คืออะไร ไปจนถึงการเปลี่ยนกลยุทธ์ให้กลายเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ การบริหารต้นทุน ไปจนถึงการวิเคราะห์คุณค่าในธุรกิจ และบทสรุปค่ะ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดกันก่อนเลย Let's begin with the basics first. การวางแผนกลยุทธ์ที่เราพูดถึงกันเนี่ย แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่คะ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆนะคะ ลองนึกภาพว่ามันเป็นเหมือนพิมพ์เขียวสำหรับสร้างตึกสูงๆสักหลังเลยค่ะ มันคือกระบวนการที่องค์กรจะกำหนดทิศทางในระยะยาวของตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจว่าจะจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งหมด เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้นได้ยังไง ซึ่งกระบวนการนี้มันก็มีขั้นตอนที่ชัดเจนของมันอยู่นะคะ ไม่ได้ทำกันแบบไม่มีหลักการ เริ่มตั้งแต่การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ แล้วก็เป้าหมายให้ชัดเจนก่อน จากนั้นก็มาวิเคราะห์ปัจจัยทั้งภายนอกและภายในกำหนดกลยุทธ์ขึ้นมา แล้วก็นำไปปฏิบัติจริง สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือการประเมินและควบคุมค่ะ ทีนี้การมีพิมพ์เขียวสวยๆ อยู่ในมืออย่างเดียวมันยังไม่พอนะคะ แผนจะดีแค่ไหนถ้ามันวัดผลไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนแผนระดับสูงเนี่ยให้กลายเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ในงบการเงินได้ยังไง ตรงนี้ล่ะค่ะที่การบัญชีบริหารจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ มันทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ของเรา เข้ากับตัวชี้วัดผลการดำเนินงาน หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า เค พี ไอ นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างจริงกันดีกว่าค่ะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น อย่างกรณีของบริษัทไทยดีไลท์ฟู้ดส์เห็นไหมคะว่าเป้าหมายเชิงกลยุทธ์แต่ละข้อ ถูกแปลงออกมาเป็น เค พี ไอ ที่วัดผลได้ชัดเจนหมดเลย อย่างเป้าหมายเพิ่มยอดขายอาหารแช่แข็งเพื่อสุขภาพ ก็ตั้งเป้าเลยว่ายอดขายต้องโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน หรือเป้าหมายลดต้นทุนการผลิต ก็กำหนดเลยว่าต้นทุนต่อหน่วยต้องต่ำกว่า สิบแปด บาทให้ได้ภายในไตรมาสที่ สาม พอเรามีตัวชี้วัดที่ชัดเจนแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปที่สำคัญมากๆ ก็คือการลงมือทำค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการบริหารต้นทุนเชิงกลยุทธ์ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การพยายามลดรายจ่ายนะคะ แต่มันคือการบริหารต้นทุนเพื่อขับเคลื่อนกลยุทธ์ขององค์กรให้ไปข้างหน้าค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอีก ลองมาดูเรื่องราวของสุขใจเบเกอรี่กันค่ะ โจทย์ของเขาก็เป็นโจทย์ที่หลายธุรกิจต้องเจอเลย คือจะทำยังไงให้คุณภาพของยังพรีเมียมเหมือนเดิม แต่ต้องลดต้นทุนลง เพื่อสู้กับคู่แข่งหน้าใหม่ ๆ ที่เข้ามาในตลาด พอเขาเริ่มลงลึกไปวิเคราะห์ต้นทุนอย่างจริงจังนะคะ ก็ไปเจอเรื่องที่น่าประหลาดใจเลยค่ะ เขาพบว่าต้นทุนส่วนใหญ่ไปจมอยู่กับค่า packaging กับการจัดส่งแบบพิเศษ ซึ่งกิจกรรมพวกนี้ลูกค้าไม่ได้มองว่ามันเพิ่มคุณค่าให้สินค้าเท่าไหร่เลย แถมยังเจออีกว่าสูตรขนมบางตัวที่ใช้วัตถุดิบนำเข้าราคาแพงๆ กลับไม่ใช่เมนูที่ขายดีซะงั้น พอเห็นปัญหาชัดแบบนี้แล้ว เขาก็ลงมือปรับกลยุทธ์ด้านต้นทุนใหม่ทันทีเลยค่ะ ทั้งปรับสูตรมาใช้วัตถุดิบท้องถิ่นคุณภาพดีแทน เปลี่ยน packaging จากกล่องแข็งๆ เป็นถุงซิปล็อกที่รีไซเคิลได้ หันไปใช้บริการขนส่งร่วมกับแบรนด์อื่น แล้วก็ใช้หลักการ target costing เพื่อตั้งราคาขายใหม่ที่แข่งขันได้ แล้วผลที่ได้เป็นยังไงแล้วหรอคะ ต้องบอกว่ามันน่าทึ่งมากค่ะ ดูกราฟนี้สิคะ อัตรากำไรของสุขใจเบเกอรี่พุ่งจาก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ไปเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ที่สำคัญคือทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยที่คุณภาพของสินค้าไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อยค่ะ คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วธุรกิจอื่น ๆ จะค้นพบโอกาสทองที่ซ่อนอยู่แบบนี้ได้ยังไงบ้าง มันมีเครื่องมือชิ้นหนึ่งที่ทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ นั่นก็คือการวิเคราะห์ห่วงโซ่คุณค่า หรือ Value Chain Analysis แนวคิดของมันก็คือ ให้เรามองธุรกิจของเราไม่ใช่เป็นแค่ก้อนอะไรก้อนหนึ่ง แต่ให้มองเป็นเหมือนชุดของกิจกรรมต่างๆ ที่มาต่อกันเป็นโซ่ ตั้งแต่การนำเข้าวัตถุดิบ การผลิต การตลาด การขาย ไปจนถึงบริการหลังการขาย ซึ่งในแต่ละกิจกรรมนี้แหละค่ะ คือโอกาสในการสร้างคุณค่าเพิ่มขึ้นมา มีอีกเคสที่น่าสนใจค่ะ Smart Pack บรรจุภัณฑ์ เขาใช้เครื่องมือนี้เหมือนเป็นเครื่อง X-Ray ธุรกิจเลยค่ะ ส่องเข้าไปดูในทุกกิจกรรมของตัวเอง เพื่อหาทางลดต้นทุน โดยที่ไม่ไปกระทบกับภาพลักษณ์แบรนด์รักโลกของเขา แล้วผล X-Ray ออกมาเป็นยังไงบ้าง ชัดเจนมากค่ะ เขาเจอเลยว่ากิจกรรมไหนที่ต้นทุนสูงแต่สร้างค่าน้อย อย่างบริการออกแบบให้ลูกค้ารายย่อย กิจกรรมไหนที่ไม่มีประสิทธิภาพ อย่างการใช้รถขนส่งของตัวเองวิ่งในเส้นทางเล็กๆ และที่สำคัญคือ กิจกรรมไหนที่ต้นทุนสูงแต่สร้างค่าได้สูงมาก อย่างการมีแชท support ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งนี่เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเลยค่ะ พอได้ข้อมูลเชิงลึกแบบนี้มา เขาก็ลงมือปรับเลยค่ะ อย่างเรื่องขนส่งก็ไปใช้บริการจากข้างนอกแทน แล้วก็ทุ่มงบไปพัฒนาระบบแชทให้ดีขึ้นไปอีก ผลก็คือเขาลดต้นทุนรวมไปได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ คะแนนความพึงพอใจของลูกค้ากลับเพิ่มสูงขึ้นด้วยซ้ำค่ะ มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นตัวอย่างและเครื่องมือต่างๆ มากมายเลยนะคะ งั้นบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ คืออะไรกันแน่ ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือกลยุทธ์กับข้อมูลทางการเงิน มันไม่ใช่สองเรื่องที่แยกจากกันค่ะ แต่มันต้องทำงานร่วมกัน เหมือนกับแผนที่และเข็มทิศ กลยุทธ์ที่ชัดเจน แต่ไม่มีระบบวัดผล ก็เหมือนเรามีเข็มทิศ แต่ไม่มีแผนที่ เลยไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน ในทางกลับกัน ระบบบัญชีที่ละเอียดมาก แต่ไม่มีกลยุทธ์ชี้นำก็เหมือนมีแผนที่ แต่ไม่รู้จุดหมายปลายทางค่ะ หรือถ้าจะพูดให้ง่ายกว่านั้นก็คือ กลยุทธ์จะให้จุดหมายปลายทางกับเรา มันคือคำตอบของคำว่าทำไม ส่วนข้อมูลทางการเงินจะให้แผนที่กับเราค่ะ มันคือคำตอบของคำว่าทำอย่างไรเราถึงจะไปถึงจุดหมายนั้นได้ ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องมีทั้งสองอย่าง ถึงจะเป็นผู้ชนะในเกมธุรกิจได้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปลองคิดกันต่อนะคะว่า ถ้าเราลองมองเข้าไปในธุรกิจของเราเอง ด้วยเครื่อง X-Ray แบบนี้ เราจะพบว่ากิจกรรมไหนกันแน่ ที่สร้างคุณค่าให้กับธุรกิจของเราได้มากที่สุด